เดี๋ยวนะทุกคน ปกติแล้วอ่ะผมจะออกมาแล้วผมจะร้องเลย แต่วันนี้ผมมีเรื่องที่จะพูดนิดนึง ผมอยากให้ทุกคนเงียบฟังผมนิดนึง เมื่อวันก่อน มีร้านอยู่ร้านหนึ่งมาขอร้องให้ผมเนี่ยไปเล่น ทันทีที่ทีมของผมเนี่ยเหยียบเท้าขึ้นไปบนเวทีเพื่อที่จะ sound check มีคนที่มีอำนาจในร้านเนี่ยใช้คำสรรพนามเรียกพวกผมทุกคนว่าไอ้และอี และที่แย่ไปกว่านั้นคือ เขาไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรสำหรับการแสดงสดไว้เลยแม้แต่ชิ้นเดียวตามสัญญา พอผมทวงถามกลับได้คำเหยียดหยามกลับมาว่า รู้ไหมว่าศิลปินซูเปอร์สตาร์ร็อกสตาร์ที่วิ่งเพื่อการกุศลน่ะเขาก็เล่นได้ แล้วพวกคุณน่ะเป็นนักร้องไม่มีปัญญาที่จะเล่นเหรอ กูอยากจะถามว่าไอ้ควายที่ไหนที่เปรียบเทียบนักกวีที่ยืนอยู่ตรงนี้กับนักวิ่ง
Yeah, this hip hop, this hip hop.
กูแต่งเพลงเองด้วยตัวกูเองเป็นร้อยเพลง เอ็ม วี กูทำด้วยเงินของกูเอง คิดเนื้อเรื่องด้วยตัวกูเอง กูไม่เคยไปกราบตีนขอค่ายให้ค่ายมาทำให้กู อย่าเอาคนอย่างกูไปเปรียบเทียบกับคนแบบนั้น แล้วท่านถ้าท่านมั่นใจว่าซูเปอร์สตาร์ยอดนักวิ่งของท่านยอดเยี่ยมกว่าผม เรียกขึ้นมาประชันกับผมตรงนี้ตัวต่อตัว แล้วใครที่ยอมทนเล่นในสถานการณ์แบบนั้น ถือว่าคุณทรยศต่ออาชีพของคุณเอง และคุณทรยศต่อแฟนเพลงของคุณ เพราะคุณไม่เคยคิดถึงใครนอกจากเงินและตัวของมึงเอง กูมาตรงนี้เพื่อร้องเพลงไปพร้อมๆกับพวกมึงและมองเข้าไปในตาของพวกมึง กูมาเพื่อพวกมึง กูไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ร็อกอะไร กูไม่ใช่ยอดนักวิ่ง ไอ้เหี้ยกูคืออิลสลิกของพวกมึงทุกคน That's what the fuck I'm talking about. อย่างที่กูพูดถ้าแน่ขึ้นมาตรงเนี้ยตัวตัวกู กูแชมป์ Battle Audio ไอ้สัตว์ ดี เจ let's get it bro. อยากทำให้ตัวเป็นอย่างไรฉันรอเธอมาตั้งนาน อยากเธอ